วัสดีค่ะพี่น้อง พ้อหน้ายายหนิงมื้อนี้สิพาเฮ็ดยำขนมจีน ขนมจีน สีฟ้าๆ ส่งตรงมาจากอุดร พี่แก้วคนสวย น้องเอมาแล้วนะคะ เดี๋ยวยายหนิงสิเฮ็ดวิธียำให้ดู น้ำปลาร้าเด้อพี่น้อง รสดีจักหน่อย ข้างนอกโซเลอิหยังกันเนาะ พริกป่น แล้วแต่กินเผ็ดกินบ่เผ็ด อูมามิ น้ำตาลจ้ะ ใส่นาวลงไป เปรี้ยวนิด หวานหน่อย ปลาแรมปลาแรม มักแบบใดก็เฮ็ดพี่น้องจ้า มันไม่ยาก การทำอาหารมันบ่ตายตัว แล้วแต่ ข้าวคั่วจ้ะ ชอบก็ใส่ บ่มักก็บ่ใส่จ้ะพี่น้องจ้ะ ตามใจปากเจ้าของนั่นล่ะ ชิมกัน อันนี้จ้ะ แครอท ปลาทูทอด ถั่ว พี่น้องจ้า เห็นบ่ นี่ขนมจีนใส่ลงไป ห่อหนึ่งเนี่ยพี่น้อง กินสองเท่า เส้นเหนียวนุ่ม ได้ 10 ซอง 10 ห่อ เบอร์โทร ไอดีไลน์ใต้คลิป พี่น้องจ้า ผู้ใดสนใจอยากได้ก็ติดต่อน้องเอได้เด้อจ้ะ พี่น้องเบิ่ง ชิมก่อนบัดนี้ มือหยุม มือหยุมจ้ะ โอเค โอเค อันนี้ หอม ลูกโดดก็มีพี่น้องจ้ะ ใส่ลงไปจ้ะ อำลำ อำลำ นัวน้ำปลาร้า เส้นเหนียวนุ่ม แล้วก็เข้ากันอำลำกับปลาทู อันนี้มันสิเทให้เบิ่ง ไปทางนี้ มีครบทุกสีพี่น้อง เอ้ย มาเด้อ มาเด้อ ทำนำกันกับยายหนิงเด้อ พี่น้องเห็นบ่ นี่เด้อจ้ะ กระถินบัดทีนี้ ห่อลงไป พี่น้องจ๋า เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวไปกินด้วยกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ พี่น้อง แล้วแล้วเด้อ ยำขนมจีน ยำข้าวปุ้นนะคะ ขนมจีนอบแห้งของน้องเอ โรยด้วยเม็ดกระถิน มาจ้าพี่น้อง แล้วแล้ว ง่ายๆ ไม่รู้จะกินอะไร กินข้าวก็เมื่อย <laughs> กินหลายโพด มาเด้อ มาเด้อ สั่งได้พี่น้อง คนอุดรอีสานบ้านเฮา <laughs> การอุดหนุนสนับสนุนกันเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บบอกต่อนะคะ แซ่บ เหนียวนุ่ม เส้นบ่ขาดจ้ะ
ตึ๊บ สวัสดีครับพี่น้อง <laughs> ลืมข้าว
เส้นไม่ขาด เส้นไม่ขาด ผักหลายครับ
ปาดปาด
พ่อ ดีใจเพิ่มเบาสู่ฟังเราก็เห็นคลิป แซ่บเด้อแซ่บแซ่บ แช่น้ำบ่โดน ลวกแป๊บเดียวพี่น้องน้ำเดือดๆ แล้วสิจัดน้ำยาตีนไก่จากมืออยู่ ช่วงนี้ก็จะเป็นเด็กเส้น <laughs> ว่างหันกินเขียด พี่น้องจ้า
เน้นเส้น บ่มีเส้นอยู่ยากเด้
มา
<laughs> ต้องพึ่งเส้นนะ แม่นบ่ เพราะว่า มันมีเส้นก็ง่ายเลย อยากยามใดก็ต้มน้ำร้อนลวกกินเลย มีเส้น
มา
<laughs>
การไปบ้าน มีโอกาสได้ไปหาเพิ่นสิไปเอาอีกพี่น้อง แซ่บ อุดหนุนเอามาฝากพี่ฝากน้อง
ปันคำอ่อนว่ะ
คุยน้ำปลาแดกต่อ ทุบน้ำมันสมออกมืออื่น ใส่ผักกัน หอมหมูไม่หลายๆล่ะ ความหิวเป็นเหตุสังเกตได้ ว่าสิลวกสองห่อพุ่นเดียว
น้องหอยอย่าไปกินบ่หมด
คุ้มค่าคุ้มราคา ยกโป้อีก เหนียวนุ่มแซ่บ พี่น้องจ๋าอย่าลืมก็แล้วกันเด้อ ติดต่อเบอร์เพิ่นได้ ID ไลน์ ในใต้คลิปรีวิวของฝากนะพี่น้อง ส่งทั่วประเทศ สุดแสน
ใบหยังใบผักแป้น
ขั้นสมเนาะ
ขึ้นช่ายบ่แม่น
คนไทยเอิ้นจั่งซี้ล่ะ
อ๋อ
เกาหลีเขาเจ้าเฮ็ดกิมจิ พากันกินง่ายๆ สบายสไตล์ครัวยายหนิง
ว้า เส้นละเส้นเส้น
ปลาทูน้อยสี่ตัว แพงบ่พี่น้อง ปลาทูอันเขตพี่น้องอยู่ ของยายหนิง 20 ขึ้นไป 20 25 50 60 70 80 100 กว่า โตเพีย ทอดเรียบร้อย ก็กินสิ่งน้อยก็แซ่บเด้อ แล้วแต่คนมักคือว่าเหรอวะ เป็นยา กับน้ำพริกกะปิก็แซ่บ เหมือนบ่แก้ซ้ำนะ ปั่นกินน้ำ กินกับป่นกับแจ่ว น้ำห้วยบ้านยายหนิงเด้อ ผักแว่นผักนอกเนี่ย ดึงเอาฮอดฮาก ล้างดีๆ ยำกินฮอดฮาก ผักขี้เขียดขี้ขม โอ้ย เว้าถึงแต่กี้ว่า ตอนนี้มันตาหอยแล้ว เทคโนโลยีเปลี่ยนไป บ่มีกับข้าว ถือแหถือวิงไปห้าวไปสอนเขาเดียว ซุมื้อนี้ยากพี่น้องจ้า แม่จะปูตะกบ
ยากจั่งใดง่ายกะดอก
ปูกระเลี้ยง ง่ายแบบไหน
ว่าจะบ่ นะ ว่าจะบ่มีแนวกินจับโทรศัพท์ขึ้นรถ
สั่งเลยจ้ะ
จับโทรศัพท์ขึ้นมาได้กินเลย แป๊บเดียว อยากกินหยัง
ถ้วยบ่ต้องล้าง น้ำบ่ต้องอาบ <laughs> สั่งมากินแล้วค่อยอาบ ฟู้ดแพนด้าจ้ะ
เมื่อกี้ก็ มากินหอยอยากกินปู ลง เบื่อลงทง อยากกินหอยกินปูจับโทรศัพท์อย่างเดียว ความหอยเต
ขอให้มีเงินมา
คนปูเต
เงินก็ เป็นปัจจัยสี่ประจำชีวิต ถามว่าไม่มีอยู่ได้ไหม อยู่บ่ได้ ต้องดิ้นรนต้องหา
น้ำถือว่าพริกใหม่เนี่ย
มีระเบิดอยู่นะจ๊ะ ยายยังใส่ระเบิดไป โอ้ยสะอ่อนเส้นเด้อ มาเด้อมาเด้อมากินน้ำกันพี่แก้วคนสวย FC สุผู้สุคนล่ะจ้ะทุกหม่องทุกมอนในประเทศต่างประเทศ กินแล้วมันต้องซีดซาดด้วยพี่น้อง มันมักย่อง เผ็ดแซ่บ สองมือมวนได้ยัง มันพัก ขอคืออย่างจะ คือไปน้ำกิน เจ้าอิ่มบ่
อิ่มเหรอ
บ่ คำว่ามันมีเขาก็
อืมเป็นอย่างกินมาหมด
มันคือเอิ้นน้องมากินไฟ ห่อเดียวพี่น้อง เนี่ย เอาพอดีเดียว 4 3 ถ้าพูดกินลายก็ ขันเว้าเลี้ยงสมัยตะเกียนี่ว่าซีมซื่อๆเป็นโล ซุมื้อนี่มันเฒ่าใส่มันตัน กินบ่ค่อยได้หลายแต่ก็แซ่บจ้ะพี่น้อง
อืม
ขนมเส้นแม่คำกอง แต่สมัยกบมันสีเป็นเล็กน้อย เราหูเขาช่วงยายหนิงแต่งงานกับนายกบ มันบักน้อยๆอัน ที่อายมันแบกขามไปเถียงน้าตีว่าสั่น เราขี่มอไซค์มาเบิ่งพี่น้องว้ายแม่นอีหลีว่าสั่น เจ้าคือหูจักย้ายว่าสั่นเขาเจ้าเว้าหยอก จำรักยิ้มมันได้แล้วว่ะ ตอนนี้เราก็ยังผลิตอยู่ แซ่บคือเก่า
อืม ครับ
ครับจะไม่หมด
ผมอะ
ย่อยย้ำเดี๋ยวกินต่อพี่น้องจ้าขอบคุณเด้อจ้าขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณสุหมองสุบอลพี่น้องที่คอมเมนต์ กดไลค์กดแชร์ลาพี่ลาน้องเนาะไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอเคครับ